สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ Mali Love Tarot Channel นะคะ มีคลิป Pick a Deck นะคะ มาให้เพื่อนๆทำนายกันนะคะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่า Action ถัดไปของเขานะคะ เขาจะทำอะไรนะคะ แล้วเราควรจะวางตัวยังไงนะคะ เป็นหัวข้อที่ เพื่อนๆได้ส่งกันเข้ามานะคะนะก็ถ้าคนไหนอยากให้ Mali ทำหัวข้ออะไรก็เม้นไว้ได้เลยนะคะ Mali จะทยอยทำให้นะคะ Mali มีสามกองไพ่ให้เลือกนะ Mali จะเริ่มอ่านกองที่หนึ่งกองที่สองแล้วก็กองที่สามนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ เริ่มจากกองที่หนึ่งนะคะ Action ถัดไป ของเขาคนนี้ จะเป็นคลิปสั้นๆนะ เขาจะทำอะไรนะคะ อืม ขอดูซิ หกไม้ เหมือนเขาจะเตรียมตัวอยู่นะ เตรียมตัวเดินทางมาหานะคะ ดูเหมือนว่าคุณกับเขานะ อยู่ห่างไกลกันนะคะณ ขณะนี้คุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันนะคะ สิ่งที่เขาสามารถทำได้นั่นก็คือ เขาจะต้องเคลียร์งานให้เสร็จก่อนนะคะ พอเขาเคลียร์งานเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะรีบเดินทางมาหาเรานะคะ Action ถัดไปของเขาก็คือ เขาจะรีบเคลียร์งาน รีบทำงานให้เสร็จนะคะ ถ้าสามารถมาได้เร็วเขาก็จะมานะคะ แต่ดูเหมือนว่ามันอาจจะยังมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอยู่นั่นคืองานของเขาอาจจะล่าช้านะคะ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับตั๋วเดินทางต่างๆนะคะ ซึ่งทำให้ แผนของเขาน่ะอาจจะล่าช้านะคะ อาจจะมาหาคุณแหละนะ แต่ว่าก็จะช้านิดนึงนะคะนะ คือความคาดหวังของเราน่ะอาจจะบอกว่าภายในสองสัปดาห์อย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วน่ะมันอาจจะเลื่อนไปนะ เป็นหนึ่งเดือนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะ ก็เพราะว่าเขามีงานยุ่งไง เขามีงานเยอะอยู่นะคะนะ แต่ว่าถ้าเคลียร์งานเสร็จแล้วน่ะ เขาก็จะเดินทางมาหาเรานะคะ อ่า แล้วทีนี้นะคะ สิ่งที่เราควรทำคืออะไรนะคะ สิ่งที่เราควรทำคืออะไร อืม ตั้งตารอ <laughs> ตั้งตารอ มีเขาคนเดียวนะคะ ไม่ ไม่ไขว้เขว ไม่ ไม่ไขว้เขวนะคะ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือ ถ้าเขามานะคะ เราก็อาจจะมีทำเซอร์ไพรส์เขาบ้างนะคะอ่าทำเซอร์ไพรส์เขานะคะ ตั้งตารอในวันที่ได้พบเจอกันนะคะ แล้วก็ เขาจะเรียกว่ายังไงล่ะ ไม่เปลี่ยนโฟกัสอ่าเพราะว่าเราโฟกัสที่เขาใช่ไหม เราก็ไม่ได้เปลี่ยนโฟกัสนะคะ แต่ว่าเราตั้งตารอด้วยแบบสบายๆนะคะ มีอะไรทำก็ทำ มีอะไรเล่นก็เล่น จะไปหาเพื่อนจะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำไปนะคะ แต่เราก็รอ เดี๋ยวเขาทำงานเสร็จ เดี๋ยวเขาก็มาเองนะคะ แต่ช้าจะเร็วมันขึ้นอยู่กับใจเราด้วยนะบางทีนะคะ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนโฟกัสยังไงเขาก็มานะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราอาจจะมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรให้เขานะคะ เขาจะได้แบบว่าประทับใจแล้วก็สร้างความสุขให้แก่กันและกันนะคะ โอเค สำหรับคุณกองที่หนึ่งเร็วไหมคะ เร็วเนาะ ตอนนี้เราชอบความรวดเร็ว อ่ะ เราไปต่อกับคุณกองที่สองนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดนี้นะคะ มาริจำได้ อ่า action ถัดไปของเขาคนนี้นะคะ ที่เรากำลังคิดถึงอยู่นี้นะคะ อืม action ถัดไปของเขาคืออะไรนะคะ อืม ดูสิ ว้าว พ่อหนุ่มสุดฮอต อือหือ คุณคะ เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ เขากำลังจะมามอบความรักให้กับคุณค่ะ เขาตัดสินใจแล้วนะคะ ในระหว่างที่คุณคิด ในคือแบบมาริจะบอกว่าตอนเนี้ยจะเป็นช่วงที่เขาคิดใช่ไหมคะ เขายังไม่รู้ว่าเขาอาจจะทำยังไงดี เขาจะหาวิธีเพื่อที่จะมาบอกรักคุณนะคะ ณ ขณะนี้เขากำลังหาอยู่นะคะ และไม่นานนะคะ ไม่นานเกินรอนะคะ เขาก็คิดออก พอเขาคิดจะคิดออกนะคะ พอเขาก็จะรู้ได้ด้วยตัวเอง หรือว่าอาจจะมีเพื่อนคอยแนะนำว่า เออ ทำอย่างนี้สิ ทำอย่างนั้นสิ ใช่ไหมคะ เขาก็คิดออกแล้วว่า หรือว่าเขาสามารถที่จะค้นจิตใจตัวเองดูได้แล้วนะคะ ว่าเขานั่นน่ะควรที่จะบอกรักคุณได้แล้ว มันถึงเวลาแล้วที่จะบอกรักคุณนะคะ แล้วเขาก็จะมาบอกรักคุณค่ะ สิ่งที่เขากำลังจะทำอยู่ในขณะนี้นะคะ คือเขาจะเดินทางมาบอกรักคุณ ซึ่งเป็นการตัดสินใจอันแน่วแน่ของเขาแล้วนะคะ ว่าคุณคือหนึ่งในดวงใจนะคะ และบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีของขวัญมาฝากด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะชวนคุณไปเที่ยว หรือว่าย้ายไปอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อืม เลิศอะ แล้วเดี๋ยวเราไปเช็คกันกับ คุณกองที่ เอ้ย ไม่ใช่ก่อนที่เราจะไปเช็คกันนะคะ ว่าเราควรที่จะทำยังไงดี ควรที่จะวางตัวยังไงดีคะ อืม ลองมาดูซิ มารีขอเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้คุณนะคะ สิ่งที่คุณจะวางตัวนี่คือไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ สิ่งที่คุณควรจะทำคือคุณก็ควรที่จะเห็นคุณค่าในความพยายามของเขานะคะ เห็นคุณค่าในความพยายามของเขาแล้วก็ เขาว่าจะเรียกว่าอะไรแล้วก็ คุยกันนะคะ คือเหมือนกับว่า ให้ลอง คือคือมารีไม่มารีไม่แน่ใจว่าคุณน่ะใจตรงกันกับเขาหรือเปล่านะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณน่ะจะห้าสิบห้าสิบนะ คือเขาน่ะชอบคุณนั่นแหละ รักคุณเลยนะคะ แต่ว่าคุณน่ะเหมือนกับว่า ยังไม่อยากให้ความสัมพันธ์น่ะมันรวดเร็วเกินไป เหมือนเราอ่ะเพิ่งรู้จักกันใช่ไหมคะ คุณก็เลยมีมีอะไรที่แบบว่ายังไม่มั่นใจเท่าไหร่ อยากจะให้เราอ่ะ ค่อยๆสานสัมพันธ์กันไปนะคะ ไพ่ก็เลยออกมาแนะนำว่าให้คุณน่ะไม่ต้องใจร้อนนะคะ อาจจะคุยกันกับเขาว่าเราอ่ะ ช่วยกัน เอ่อเหมือนเรียนรู้กันไปนะคะ ให้เราอ่ะเรียนรู้กันไปนะคะว่า เราจะสามารถที่จะแบบ เขาเรียกว่าสนับสนุนซึ่งกันได้ไหม เพราะว่า มาห้าไม้กันเกิดขึ้นนะคะ ห้าไม้เกิดขึ้นนี่มันจะเป็นการที่เราแบบสามารถที่จะประคับประคองกันไปได้ไหมนะคะ เหมือนกับที่ว่าถ้าเขาจะมาขอให้คุณน่ะย้ายไปอยู่กับเขาได้ไหม เขาอาจจะอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะมาบอกรักคุณ แล้วก็แบบว่าขอให้คุณน่ะย้ายไปอยู่กับเขา ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ ในบางคู่เนาะ ก็ คุณก็อาจจะแบบว่า เอ๊ะ จะสามารถไปได้ไหม อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ อืม ไพ่ก็ออกมาแนะนำเหมือนเหมือนคุณยังไม่มั่นใจนะคะ คุณก็เลยว่าอยากจะแบบให้ขอดูก่อนนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณอ่ะเดี๋ยวขอดู คือขอลอง ลองศึกษาดูใจกันอีกสักพักหนึ่งนะคะ ว่าเราสามารถที่จะ เอ่ออยู่ด้วยกันได้ได้ไหมนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่า เอ่อห้าไม้มันเกิดขึ้นน่ะ มันก็ได้สองอย่างนะคะ ก็คือซึ่งมันมันเป็นอะไรที่มันแบบแตกต่างไง คุณก็เลยไม่มั่นใจว่าสถานที่ที่ที่คุณจะไปอยู่อ่ะ มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ซึ่งหรือว่าคุณกับเขาน่ะ มันจะค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันมากนะคะ คุณก็เลยเกิดความไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ในกรณีที่คุณเนี่ยยังไม่ได้มั่นใจใช่ไหมล่ะว่าจะตอบตกลงรักเขาหรือว่าไม่ตกลงอะไรเงี้ย ก็คือ ไพ่แนะนำว่าให้เราค่อยๆสานความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ อุ้ยมารีพูดโคตรยาวเลย แล้วก็แบบจริงๆแล้วก็คือมันมันก็แค่นี้นะ คือแบบว่าให้เราอะค่อยๆรู้จักกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้เวลาด้วยกันให้มากๆนะคะ เราจะได้รู้จักกันเยอะๆนะคะ ยังไม่รีบตอบตอนนี้ก็ได้นะคะ ว่าจะเป็นแฟนหรือจะไม่เป็นแฟนนะคะ จะตกลงยังไงอย่างนี้นะคะ ก็คือว่าให้เราสานสัมพันธ์กันไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ ไปเรื่อยๆก่อนนะคะนะ โอเคค่ะ สำหรับคุณกองที่สอง อ่ามาริจะไปอ่านต่อกับไพ่คุณกองที่สามแล้วนะคะ action ถัดไปของเขากับคุณกองที่สามนะคะ นั่นก็คืออะไรนะคะ อืม action ถัดไป ที่เขาจะทำอยู่นี้นั่นคืออะไรนะคะ สิ่งที่เขาจะ action กับคุณมาเล็กขอเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้นะคะ อืม ที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่ให้เขาตลอดใช่ไหมคะ อาจจะให้ทั้งความรู้สึกดีๆ จะมีทั้งความรู้สึกที่คุณมอบให้เขานะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอะไรต่างๆนานานะคะ เขาจะพยายามที่จะ เหมือนเขาจะพยายาม อืม เหมือนเขาพยายามทำทุกอย่างให้มันพอดีอะนะคะ เขาคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้ความคิดนะคะ สิ่งที่เขาจะ action น่ะ มารีมองดูล่ะ เขาจะค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ เหมือนเขาจะไม่ action อะไรเลย แต่เขาจะพยายาม balance ความรู้สึกของเขานะคะ มารีดูเลยเหมือน เหมือนเขารักคุณน่ะ แล้วเขาก็พยายามที่จะไม่รัก แล้วเขาก็รู้สึกทรมานเองนะคะ คือมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า เขาพยายามที่จะ balance ตัวเองไม่ให้แสดงออกมากจนเกินไป หรือว่าไม่น้อยเกินไป คือตอนแรกที่มารีบอกว่า คือตอนแรกที่มารีเห็นว่าเหมือนกับว่าคุณจะให้เขา ให้ความรู้สึกเขาค่อนข้างมาก ใช่ไหมคะ เหมือนณขณะเนี้ยเขาก็ยังเหมือนยังไม่พร้อมเกี่ยวกับความรักนะคะ เขาก็ก้มหน้าเขาไม่มองเลยนะคะ เขาพยายามที่จะไม่มองความรักนะคะ ไม่มองอดีต ไม่มองอนาคต ไม่มองทั้งถ้วยที่ตั้ง แล้วก็ไม่มองทั้งถ้วยที่ล้ม เขาพยายามที่จะเหมือนเยียวยาจิตใจของเขาอยู่นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาจะนิ่งนะคะ คนนี้ไม่พร้อม มารู้รู้สึกว่าเขายังไม่มีความพร้อมเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ เขาไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ เขายังไม่อยากจะ action อะไรเลยนะคะ แล้วเราควรวางตัวยังไงคะ ไม่อยาก action เราได้แต่ตั้งตารอค่ะ เราทำได้แค่รอนะคะ แล้วเราก็ทำได้แค่หวังนะคะ รออย่างมีความหวัง ถ้าสมมติว่าคุณรักเขาจริงอะ สิ่งที่คุณทำได้นั่นก็คือ มีความรัก มีความหวัง แล้วก็สามารถรอได้นะคะ คือถ้า ถ้าคุณสามารถรอได้นะคะ เพราะว่าแต่ว่าไพ่ก็ออกมาบอกว่า <laughs> คือ คือ คือไพ่แนะนำไง ไม่ได้เลยแนะนำนะ คือไพ่เขาแนะนำนะคะ บอกว่า ให้คุณรอเขาอย่างมีความหวังนะคะ แล้วก็ ให้รอให้มีความรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรักตัวเองหรือว่ารักเขารักรักในตัวเขานะคะ คือมารีบอกว่า ถ้าจะไม่ให้ทรมานนี่เป็นน่าจะเป็นการเข้าใจเขามากกว่านะคะ ให้คุณเนี่ยพยายามที่จะเข้าใจเขา เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาคนก็คนมันยังไม่พร้อมน่ะ เนาะ ใช่ไหมคะ ถ้าคุณยังไม่ก็คุณไม่อยากเสียเวลานะมารีก็จะบอกว่าให้มาคุณอ่ะอาจจะมองคนอื่นด้วยนะคะ อาจจะมองคนอื่นหรือว่าศึกษาคนอื่นไปด้วยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นคนที่ไม่เขาไม่พร้อมนะคะเนี่ยเขาพยายาม balance จิตใจตัวเองไม่ให้มีความรัก ไม่ให้สนใจทั้งเรื่องอดีตทั้งเรื่องอนาคต ไม่สนใจถ้วยที่ตั้งแล้วก็ไม่สนใจถ้วยที่ล้ม เขาใช้ความคิดแล้วเขาก็อยู่อย่าง นิ่งๆของเขา เขาจะพยายามไม่ ไม่มีความรู้สึกอะไรกับใคร เหมือนกับว่าเขาเขาไม่มีเขาไม่พร้อมที่จะมีความรักนะคะ ณ ขณะนี้เขายังไม่พร้อม ในเมื่อเขาไม่พร้อมแล้วน่ะ ถ้าคุณรักเขาจริงคุณก็รอเขาไปนะคะ แต่ถ้าคุณรักเขาจริงนั่นแหละ แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องรอก็ได้นะคะ เพราะว่าการที่เราเหมือนกับว่าถ้าเราไป คือเขาเขายังไม่พร้อมไง แล้วถ้าเรายิ่งจะไป พยายามบอกยัดเยียดความรักให้เขาอ่ะมันยิ่งจะทำให้เขาอ่ะไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นน่ะ การถ้าเรารักเขาจริง มารีมองว่า อันนี้คือมารีแนะนำนะคะ มารีว่าน่าจะปล่อยให้เขาไปเยียวยาตัวเองนะคะ ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยมาคุยกันดีกว่า นะคะ เราก็ ถ้าเป็นมารีมารี move แล้วค่ะ มารี move แล้ว นะคะ ก็แล้วแต่คุณนะคะ <laughs> แล้วแต่คุณเนาะ โอเคสำหรับคุณกองที่สามนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและการกด subscribe ให้ Mali love tarot Channel นะ ติดตามมารีได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ แล้วก็คลิป short ด้วยนะคะ ขอบคุณมากและแบบ บ๊ายบายค่ะ